แต่เราเองก็เห็นว่า เครือข่ายอมาตยา ที่แวดล้อม รัฐบาลชุดนี้ เขาไม่ได้เคยซื่อสัตย์กับรัฐบาลชุดนี้ การปล่อยกลลวง ต่างกรรมต่างวาระ ตั้งแต่ การเสนอร่างพระราชบัญญัติปรองดอง ในห้วงเวลาที่รอโหวตรัฐธรรมนูญ มาตรา 291 ขณะที่บอกให้พรรคเพื่อไทย ตายใจ ผมเองก็ไม่เชื่อบอกกับพรรคให้ณัฐวุฒิรวบรวมรายชื่อ เสนออีกร่างหนึ่ง ไม่ปลดปล่อยฆาตกรและพวกผม ให้ดำเนินคดีต่อไป แต่เราได้พิสูจน์ชัดเจนว่า เครือข่ายอมาตยานั้น เขาหลอกฝ่ายเราให้เชื่อโดยสนิท แล้วไปบอกให้พรรคประชาธิปัตย์ พันธมิตรทุกเครือข่าย เตรียมตัว ทันทีที่เสนอพรบปรองดองพวกนั้นล้อมสภาเรียบเลย แล้วท้ายที่สุดพรบปรองดองก็เดินต่อไปไม่ได้ รัฐธรรมนูญมาตรา 291 ก็ ถูกหยุดชะงัก ตามไปด้วยทั้งที่รอเวลาอีกหนึ่งสัปดาห์ เราก็จะได้โหวตรัฐธรรมนูญมาตรา 291 แล้ว บัดนี้เรามีสสร เรามีการร่างรัฐธรรมนูญ ฉบับประชาชนขึ้นมาใหม่แล้ว แต่เพราะเราไปเชื่อลมปากของเครือข่ายอมาตยา บัดนี้ก็เช่นเดียวกัน การที่จะหลอกให้ฝ่ายประชาชน หลอกพรรคเพื่อไทย บอกว่า เสนอร่างพระราชบัญญัตินิรโทษกรรม ไปแก้ไขฉบับวรชัย หน้าเสนอหน้าเป็นวรชัยออกมาเป็นประยุทธ์เนี่ย แล้วก็บอกว่าสุดซอย เวลานี้เนี่ยนะครับต้องรู้ตัวอย่างหนึ่งว่า เรากำลังถูกลวงไปฆ่าในซอยตัน
ครับที่จริงคุณจตุพรพูดอีกเยอะเลยนะฮะแล้วก็เอาคงฟังเป็นคลิปเนี่ยคงไม่ทันนะฮะเพราะว่าลีลาก็มีพอสมควรนะแต่ว่าจะสรุป เฉพาะเรื่องที่หรือว่าถ้าเด็ดๆนะฮะจะ set zero ขณะที่เราจะนับหนึ่งฝ่ายฆาตกรยังนับศพอยู่เลย
ครับ
นะครับถ้าวันนี้คนเสื้อแดงล่มสลายเพราะเราจิตใจไม่แข็งพอ ก็ไม่รู้จะสร้างขบวนการประชาชนได้อย่างเสื้อแดง อย่างนี้อีกหรือไม่นะฮะ เราจะทำลายขบวนการประชาชนนี้ไม่ได้การต่อสู้ที่ผ่านมา เราไม่เคยสำเร็จแม้แต่ข้อเดียวแก้ไขรัฐธรรมนูญก็ไม่ได้ฆาตกรก็ยังไม่ถูกลงโทษครั้นเราจะได้จับสัมผัสได้บ้างจะเอาฆาตกรไปดำเนินคดีไปขึ้นศาลยุติธรรมคุณก็ทำลายความสุขของเรา ดังนั้นไม่ว่าจะเกิดขึ้นผมไม่สนใจ จะไม่ได้เป็นอะไรเลยในชีวิตก็ไม่สนใจตำแหน่งเดียวที่ไม่มีใครปลดผมได้คือเสื้อแดงไม่ต้องกลัวว่าผมจะทรยศเพื่อไทยแต่พรรคเพื่อไทยต้องตั้งคำถามกับพรรคเพื่อไทยเองว่าพรรคจะปฏิบัติอย่างเดียวกับที่ผมปฏิบัติกับพรรคเพื่อไทยหรือไม่ ที่ผ่านมาเมื่อขอเยียวยาเขาก็ไม่ยอมขอนิรโทษกรรมปลดปล่อยประชาชนเขาก็ไม่ยอมและแสดงการเหยียบย่ำคนเสื้อแดงมาตลอด นะฮะแล้วก็ที่สำคัญอาจารย์ธิดา ที่สำคัญนะฮะอาจารย์ธิดาก็พูดว่าอย่าไปหวังศาลอาญาระหว่างประเทศอย่าว่าแต่ชาตินี้ชาติหน้าก็ไม่มีทาง นะฮะ มีอีกนะฮะก็เรื่องซอยตันก็พูดไปแล้วนะฮะแล้วก็ ไม่ พอคือเข้าเรียกเข้าไปเข้าซอยนะฮะพอเข้าไปก็ตายเรียบในซอยตัน ชันสูตรทีไรก็เป็นชายไทยชุดแดง ชายไทยชุดแดงอีกแล้วครับท่าน แล้วคนพาไปอ้าวหายไปไหน นะ แล้วก็นี่ก็เป็น คือเป็นสัญลักษณ์การเล่าเรื่องของคุณจตุพรก็เป็นให้ภาพ
อันนี้น่าคิดนะคนพาไปหายไปไหนเนี่ยนะเขา <laughs> ส่งสัญญาณไปถึงใคร
ครับ ก็ เป็นว่าคุณจตุพรนี่ก็ค่อนข้างชัดเจนฮะนปชนี่ก็ค่อนข้างชัดเจนคือเบี้ยวไม่ได้
ครับครับ